ส่องคอมเมนต์ชาวโลกเกี่ยวกับปาร์ตี้ full moon ในประเทศไทยในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ก็คลิปนี้นะครับก็มีท่านหนึ่งขอมาบ่อยมากๆเลยทีเดียวนะ ก็ขอบอกก่อนเลยนะครับ ที่จริงผมเป็นคนที่แบบได้ยินเสียงเพลงแบบเบสดังๆอะไรประมาณเนี้ยไมเกรนขึ้นครับ ก็เลยไม่ค่อยชอบแนวนี้เนาะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำแล้วล่ะครับ อืม แต่เป็นคนแบบขี้สงสารนะฮะ เห็นมีความพยายามที่จะขอมานะครับ ก็เลยทำให้ก็ได้ครับ <laughs> ก็อยากจะถามเพื่อนๆนะครับ มีใครที่เคยไปปาร์ตี้แบบนี้บ้างนะครับ อยากถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ อืม แชร์ประสบการณ์ให้คนที่แบบติดห้องอย่างผมเนี่ย ได้ฟังได้รู้สึกกันบ้างนะฮะ <laughs> comment ต์มาได้เลยนะฮะ เอาละเราไปฟังความรู้สึกของชาวโลกกันดีกว่านะครับ ว่าเขาจะรู้สึกกันยังไงครับ ไปฟังกันครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนผิวขาวเมาเต็มบนเกาะที่มีแต่ยาเสพติด และดื่มอะไรเข้ามั่วไปหมด คอมเมนต์ต่อมาครับ หากคุณไม่สามารถกระโดดเชือกได้ อย่าคิดที่จะกระโดดเชือกไฟตอนเมาเด็ดขาด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอายุ สามสิบ ปี และสนุกกับมันได้แค่ ยี่สิบ นาที ฉันมีความรู้สึกว่าฉันไม่ชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันได้กลิ่น backpacker จากที่นี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ หากคุณอายุเท่ากับฉัน ห้าสิบสาม ปี คุณก็คงกำลังคิดในหัวว่า ฉันควรทำสิ่งนี้ตอนมีโอกาส ตราบใดที่คุณไม่หัวล้านและอ้วน แปลว่าคุณก็ยังมีโอกาส นี่เป็นคืนที่ดีที่สุดที่คุณจะมีได้ ทำมันซะ คอมเมนต์ต่อมาครับ การจัดการที่ดี แต่ฉันต้องการผู้หญิงมากกว่าในชุดบิกินี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูเหมือนว่าเป็นเทศกาลไส้กรอก ขอผ่านนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ นาทีที่ หนึ่งจุดสามเก้า นั่นคงจะเป็นฉันแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้คนที่ไปที่ชายหาดนั้นมีค่าแค่ศูนย์ดอลลาร์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทุกคนฉี่ลงในทะเลหรือว่าคุณมีห้องน้ำให้ใช้ ฉันหมายถึงว่ามีคนเมา หนึ่งพัน คนที่พวกเขาอาจจะรั่วที่ไหนสักแห่งก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเสียใจเสมอที่ฉันไม่เคยไปที่นั่น และทำสิ่งนี้มันเหมาะสำหรับการไปลองอะไรใหม่ๆสักหนึ่งครั้ง ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูเหมือนกลุ่มคนนับพันที่กำลังทำลายสวรรค์บนดิน ฉันต้องการให้พวกเขาดูแลธรรมชาติด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันอยากเห็นสาวในวิดีโอมากกว่านี้ ไม่ใช่ไส้กรอก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันเห็นวิดีโอที่ว่าชาวออสเตรเลียถูกสังหารสัปดาห์ละครั้งในประเทศไทย นี่เป็นเรื่องจริงหรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปาร์ตี้ full moon comment ต์ต่อไปครับ การที่เมาแบบนี้อาจทำให้เกิดการล่อลวงไปฆ่าได้ ฉันเห็นข่าวเป็นประจำเลย comment ต์ต่อไปครับ ดูเหมือนปาร์ตี้ซอมบี้ ไหนคุณบอกว่าจะไม่อยู่ที่นั่น comment ต์ต่อมาครับ มันผ่านไปแล้ว สาม สัปดาห์ที่ฉันได้ไปที่นั่น บอกเลยว่ามันหนักเอาการ comment ต์ต่อไปครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในปาร์ตี้ในฝันของฉัน หวังว่าฉันจะได้ไปอยู่ที่นั่น comment ต์ต่อมาครับ ฉันแน่ใจว่าทุกคนที่นี่ไม่รู้อะไรในสังคมจริงๆ comment ต์ต่อมาครับ คุณยังมีชีวิตอยู่เหรอ comment ต์ต่อไปครับ คิดว่าฉันแก่เกินไปแล้วสำหรับที่นี่ ฉันน่าจะทำก่อนแก่แบบนี้ comment ต์ต่อมาครับ ฉันอายุ ห้าสิบสอง ปี แต่ยังคงชอบปาร์ตี้ และก็มาถึง comment ต์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ ฉันคิดว่ามันแออัดเกินไป ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวโลกเกี่ยวกับปาร์ตี้ full moon ในประเทศไทยในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ก็อยากบอกว่านะฮะ ไปในสถานที่อโคจรเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ มันทั้งมีแบบพวกวางยานู่นนี่นั่น เดี๋ยวนี้มันอันตรายมากๆเลยนะครับ ที่จะไปในสถานที่นี้ก็ไม่ได้ห้ามเนาะ แต่ว่าถ้าไปแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ให้ไปกับเพื่อนเยอะๆนะฮะ ไปคนเดียวมันอันตรายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะ ก็เตือนกันไว้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงครับ comment ต์มาได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรนั้น comment ต์มาได้เลยครับ แล้วก็ใครขออะไรมารอหน่อยเนาะ เออ ก็อยากหาอะไรที่แบบมันสนุกหรือว่าดราม่ามาให้อีกก็ได้นะ อยากจะทำเหมือนกันในพวกดราม่านะฮะ แต่ตอนนี้ยังหาดราม่าไม่ค่อยเจอ <laughs> หลายคนก็บอกอยากฟังแต่เรื่องดราม่าก็อยากจะทำให้อยู่นะ แต่มันไม่มีอ่ะ ก็เลยแบบเอาเรื่องดีๆให้ฟังก่อนเลยกันเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ